แข็งแรงเกินไปด้วยเขาบอกยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยว่างั้น นี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าเรา เลี้ยงหมาเนาะเราก็ต้องเลี้ยงเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวเรานะคะ ก็ต้องดูแลเหมือนคนเลยแหละอะกินนอน อารมณ์ต่างๆนานานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณพี่บู้ค่ะคุณบูบูกำธรหรือบูบูเจ้าสัวน้อยนี่แหละค่ะที่ ดูแลเอาใจใส่พี่วัวเพราะพี่ตุ๊กกี้เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาก็ต้องมอบความดีความชอบความชมนี้ให้พี่บูบู พร้อมจะไปเช็คร่างกายไหมคะพี่วัว พี่วัวพร้อมไปเช็คร่างกายไหมคะคุยก่อนมาทางนี้มาทางนี้ พร้อมไหมพร้อมไหมอ้าวไม่สนใจละ น้องคะ ขับไม่ได้หรอกถ้าเป็นอย่างนั้นอะ ลมตีปากปากบานน้ำลายไหลนะจ๊ะ ลงมาค่ะโอ้ตายแล้ว คนเรามันต้องตรวจเช็คร่างกายนะพี่วัวนะ คนยังทำประกันชีวิตแล้วก็ตรวจเช็คร่างกายเลยเพราะฉะนั้นพี่บัวก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตเช่นเดียวกัน พี่บัวก็ต้องไปเช็คร่างกาย แล้วตอนนี้อายุไม่ได้น้อยๆนะจ๊ะ นึกออกปะ11อ่ะ11 11ของหมาคือคูณ7ไงก็คือ77โอเคปะพี่บัวก็คือต้องหาหมอจ้าเช็คตรวจเช็คร่างกายแล้วเมื่อวานเนี่ยพี่วัวทำซึมนึกออกปะพี่วัวทำท่าซึม แล้วกี้ก็รู้สึกว่าเหมือนคนป่วยอะนึกออกปะก็เลยต้องแบบไปดูซิว่าคืออะไรไง นึกออกปะ ก็เลยต้องแบบไปหาหมอ หมอเจี๊ยบนะแจ้งวัฒนะนะ ไม่อยากเอากระจกลงเยอะกลัวจะพุ่งไปไงข้างหน้าไง นะ นะโอเค อึ๊บนี่ โอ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  โอ มันจะขับรถไม่ได้ถ้ามันเอาหัวออกไปขนาดนั้นน่ะ มันเอาหัวไปเยอะไปลูกขนาดนั้นมันเยอะไป ใหญ่ไหมล่ะ ไม่อุตส่าห์จะไม่รัดเข็มขัดให้เพราะลูก อย่ามุดออกไปขนาดนั้นลงมา โอ้ยมันต้องไปทับใครหรอก นั่งลงดีๆไม่ถึงแล้วล่ะคลินิกกูเนี่ยวนกลับบ้านดีกว่า ตายละ โอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้ถึง คลินิกพี่บัวแล้วนะคะคลินิกพี่บัวอยู่ตรงแจ้งวัฒนะค่ะ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมากไม่รู้เป็นไร นี่ โอ้ตายแล้วก็บอกว่าใกล้ถึงแล้วไงลูกชมวิวชมบรรยากาศไปสิ แหมจริงๆเลย นานๆได้ออกบ้านค่ะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง จะพูดให้ได้ปากจะพูด จะพูดให้ได้ค่ะจะพูดจริงๆค่ะ เอา ใกล้ถึงแล้วค่ะลูกรถมันติดแป๊บหนึ่งแจ้งวัฒนะรถติดอยู่แล้วเนาะ โอเคปะ โอ้ยแป๊บหนึ่งสิคะคุณหมอเจี๊ยบรอหน่อยนะคะกำลังไปค่ะ โอ้ยหมอเจี๊ยบรอก่อนนะคะ ถึงแล้วค่ะ คลินิกหมอเจี๊ยบนะคะ แจ้งวัฒนะเนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว เปิดไฟติ๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแล้วค่ะ ซ้ายมือนี้เลย ซ้ายมือนี้เลยค่ะ จะเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าคลินิกเลยนะคะ นี่ไง คลินิกที่มีชื่อว่า โรงพยาบาลสัตว์หมอเจี๊ยบแจ้งวัฒนะจ้า ไปเลย นี่ โอเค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  เรียบร้อย ถึงแล้วค่ะ พร้อมไหมโอเคไหม นี่ค่ะ พร้อมหรือเปล่าไป ไปโก ไปหาหมอเจี๊ยบ ไปเข้าไปไปหาหมอเจี๊ยบเลยเข้าไป นี่นี่มานี่มานี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปดี ดี <laughs> เอาชั่งน้ำหนักค่ะ สวัสดีค่ะ ไปชั่งน้ำหนักค่ะไป ชั่งน้ำหนักค่ะ ที่โดดขึ้นรถโดดไว ที่ถึงลงมาแล้วไม่อยากลงอะไรของเขาเนี่ย ดีค่ะลูกเท่าไหร่คะน้ำหนักเหรอคะ27เหมือนเดิมหรือเปล่านะ25นะคะอุ้ยน้ำหนักลงเหรอคะว้าว ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะคุณหมอน่ารักทุกคน <laughs> คุณหมอน่ารักทุกคนค่ะ แต่ต้องตรวจสุขภาพนะคะโอเคไหม นะโอเคไหม พี่วัย77 ปีแล้วค่ะ เป็นสาวน้อยแกปเปอร์โอ้โหสาวสองคนเลยอ่ะสองคนจับอ่ะ พลังเยอะเหมือนพ่อค่ะ แต่นิสัยดีเหมือนแม่
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ปีนี้ทำครบแล้ววัคซีนรวม6โรคนะคะ ป้องกันเห็บหมัดราย3เดือนค่ะ เป็นบาเวโตแล้วก็ป้องกันพยาธิหนอนหัวใจรายปีถ่ายพยาธินะคะ ส่วนนี้ส่วนสุขภาพประจำปีค่ะค่าตับไตดีมากค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเด็กๆอยู่เลย อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ
อุ้ย
ผลเลือด white blood cell ผลเลือดเม็ดเลือดขาวก็ดีมากค่ะ โดยรวมคือแข็งแรงนะคะ
โดยรวมคือพี่วัวแข็งแรงนะคะขอบคุณผู้เลี้ยงดูนะคะคุณบูบูค่ะ
ขอบคุณคุณบูบูค่ะ
ไอติมพี่วัวค่ะ หมาก็มีไอติมนะคะทุกคนดูสิรสชาติต่างๆนะ ของพี่วัวค่ะวันนี้รับไป10ถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วลูก วางได้เลยครับกลับบ้านได้เลยนะโอเคพี่วัวเก่งมากเลยไม่ได้เป็นอะไรแล้วสุขภาพแข็งแรง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สุขภาพพี่วัวแข็งแรงค่ะแล้วก็ แข็งแรงเกินไปด้วยเขาบอกยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยว่างั้น นี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าเรา เลี้ยงหมาเนาะเราก็ต้องเลี้ยงเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวเรานะคะ ก็ต้องดูแลเหมือนคนเลยแหละอะกินนอน อารมณ์ต่างๆนานานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณพี่บู้ค่ะคุณบูบูกำธรหรือบูบูเจ้าสัวน้อยนี่นะคะที่ ดูแลเอาใจใส่พี่วัวเพราะพี่ตุ๊กกี้เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาก็ต้องมอบความดีความชอบความชมนี้ให้พี่บูบูคุณพ่อของพี่วัวเขานะคะเลี้ยงยังไงอ่ะให้เด็ก อายุ11มีสุขภาพดีเหมือนเด็กอายุ5 ขวบ 6 ขวบไม่ธรรมดานะคะพี่บูเก่งมากนะคะอ่ะวันนี้เราต้องล่ำลากันไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็น FC พี่วัวนะคะโอกาสหน้าจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็จะเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ <laughs>